หมูนี่
สวัสดีค่ะปกช่องส้มป๊อกลำเพลิน Official นะคะ
เต่าใส่เต็มมือเต่า พี่สูเต่า
พี่มดพอ ไอ้พวกนี้มันเรียกไงช่างมันเถอะ
วันนี้มาร่วมวงค่ะ กับพี่สาว
ตามสบายปากมัน
ที่เป็นปันนะคะ
นั่นเลยอีนางออมแอม
ตามดตาน้อย
อ่าไงอีนางออมแอม
ห้าม
จ๋า
ห้ามปันปูนปูนปันนะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็อันนี้ก็นางฝุ่นปั้น
พี่ปูนปั้น
บุญบ้าน
ได้ซื้อไม้เหรอเด้อเนี่ยได้ซื้อไม้เหรอเด้อนี่ปูนปั้นเนี่ยเนี่ยผู้ใดผู้เอิญนี่ปูนปั้นเนี่ย
ข่อยแล่นมา ออกจากบ้านมา
เอาแต่เขาไปคอมเมนต์ได้ข่อยแต่เขาพิมพ์บ่ถึง
ได้จักประมาณสิบกว่ากิโลแล้วไม่เห็น
เออเขาฝากพี่มอะไรก็ได้ได้ปูนปั้น
อยากด่าเขาไหลเร็วด่าบ่ถึง
ไม่เห็นไอ้ไอ้ไอ้ปอมแปมอยู่ข้างทางเอ้า
นางคอมออยู่
อยู่นี่ตัวนี่แม่สะดอก
หืมทุกคน ดูข้างในมัน
แต่กลืนแล้วมันอยู่ในคอนะ มันไม่ลง
เสื้อเสื้อทางทาง
มันฝาด
เหรอ
อืมมัน
มันต้องกินเรื่อยๆเรื่อยๆ
ขอถ่ายคลิปด้วยนะคะ
เหรอ
มันไม่ค่อยไหลลงไป
เอาเลยเอ็งหยุดแล้ว
คนผักกลางกินเป็นบูดด
มาแล้วค่ะทุกค
เพิ่งกันกินครั้งแรกอ่ะ
น
เขาเรียกอะไรมาเดือ
ตาม
จ้าสวัสดีจ้า ช่องเอ่อน้องออมแอม
อร่อยมากเลย
สวัสดีจ้า
เรากินลูกเล็กๆก็ได้
วันนี้เรามาถึงงานเร็วนะคะ
เนี่ย
แต่ยิ่งเล็กมันยิ่งฝาด
อืมน้องส้มป๊อปมานั่งกินด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขาไม่เคยกินนี่เขาอยากลอง
ใช่ ตอนแรกหนูนึกว่ามันเปรี้ยว ก็เลยมากิน
หนูรู้ไหมว่าเขาเรียกว่าอะไร
เปรี้ยวป่ะเปรี้ยวอะไรต้องป๊อก
เขาบอกมาเดือเมื่อกี้ใช่ไหม
ไม่ถ้าถ้าก่อนหน้านี้ไม่รู้ใช่ไหม
เปรี้ยวป่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวว่าหนูไม่รู้ผีกับพวกหูคือกัน
เอ้า พี่ไม่เคยกิน
ที่จริงมันต้องกินเขาร่องทางละสองสามซอส
บักเดือค่ะพี่น้อง เอามาจากอันคุณพ่อการใช่นะคะ
ตัวเองใส่อันนี้เลยหรอกพีน้ำ
อืม
นี่ไหนพี่ปานโชว์หน่อยสิกินยังไง
ดูฟังเสียงนะทุกคนนะ
ทุกคนดูนะ
นี่เราเอายางออกดีเดี๋ยวปากเปียนะ
ถ้าเรื่องของเปรี้ยวๆนี้ไว้ใจพี่ปันปันนะ
เอาเหรอ
นั่นนะ
อืม
ไว้ใจพี่ปุณปั้นนะ
ดูเสียงนะ โอ
โอ้โห
้
บังเอิญก็มีเจียวบองเนาะ
เสียง
เจ้าบองกับแสบปะเนี่ย
แถวแล้วก็ดีเถอะวะ
นี่ค่ะแต่ส้มป๊อกแกะครึ่งอย่างนี้นะคะทุกคน
พี่ปันแถวยังดีอยู่ติ
เอวยังดีพอ
ใครเคยกินเม้นต์มาแล้วครับ ดู
ตอนมดพี่ปันบอกยังยังดีเลย
อันนี้ลูกดิบมันใช่ไหม
เอวสลัดตัน
มาครับโลโก้ลูก
ครับผม
มาโลโก้
มาชิมนี่
มากินนี่
มีของเด็ดให้ชิม
นี่
มะเดื่อคุยแจ่วปลาร้า
หมากอะไรครับเนี่ย
แล้วมันก็ไม่ได้ฝาดมากนะ
มามาเดือ
เลิศเลิศเลิศโลโก้ลอง
เธอมันมันฝาดฝาดๆลองกินดู
กินบ่
เคยอยู่ครับแต่ก่อนแต่นานๆแล้ว
อร่อยมาก
ลองกิน
มันฝาด
ฉันมาลอง
กินเมี่ยง
อันนี้อร่อยกว่าเอง
พี่ปันกินแบบนี้เป็นด้วยเหรอครับอ่า
ก็ไม่ค่อยกินหรอกพ่อแม่ไม่เคยพากิน คือแบบก็เหม็นแบบ
เออมีปลามีปลาแดก
ก็มาอยู่กับเขาก็ต้องกินให้เป็น เดี๋ยวเข้ากับสังคมไม่ได้
อ๋อ
โอเคแต่
อืม
จริงอะ
กินเก่งกว่า
อ่ะดูด้วย
แต่กินเก่งเหรอ
จะแตกไรก็มูดสิอร่อยนะเนี่ย
ไม่ร้อน
มาฝาดฝาดอยู่
บ้าอยู่กับนางเอกขอบคุณครับผม
เอายางออกกันคุยประแดกมันแสบ
อันนี้จำได้เลยมั้ยนี่ครับ
จะจำต่อคุยเอา
อืมหนาหอน
นี่ค่ะอาโลโก้ลองมั่ง
ซ้อมเคยกินอยู่
อืมมันต้องมันต้องกัดครึ่งนะไม่งั้นไม่ได้รสชาติ กัดครึ่งเลยกัดมันไม่หายอ่ะอืมกัดครึ่ง
คุยกับกัดเครื่องบ่
เวลาเจ๊เทสเอา
กินเบิร์ดรส
อืม
โอ้ย
อ
อื
ม
ม อืม อืม
เออไปแล้ว
นี่ค่ะ ครึ่งหนึ่งอย่างนี้นะคะทุกคน
มันมีแจวพอดีมันก็เลยแสบ
แซ่บนั่นแล้วที่สุดนี่บ่ได้กินดอกปลาแหลจังไร
เนี่ย
เมียเมา
อืม
อร่อย
อร่อย
นะ
มันฝาดฝาด
มันเป็นฝาดมันมันนัวนัวๆอันนี้นะมันมันช่วยในการใครไออ่ะ
อืม
ผู้ใดไอผลไม้ฝาดสิซอยในการบรรเทาการไอได้
อ๋อ แก้อาการไอ
บรรเทาได้แต่ว่าได้แก้
เราไม่กินมะเดื่อนะครับมะเดื่อ
กินหมกพริกก้อนก้อนเขาทุกของ
มาได้มาหา
ที่สุดสายใย
หากินได้เลยหา
พี่อมแอม
มีลิขสิทธิ์
ส้ม
ถ่ายได้เลยลงช่องใหญ่เลยดิอยากจะลงช่องใหญ่อ่ะ
นางเอกสวยๆของเรา
อันนี้พี่ออมแอม
<laughs>
พี่โอโปง
สามวันนี้ก็จะได้แค่สามเหมือนกันนะนี่
พี่อึดอัด
วันนี้หาย
หาหมื่นแล้วบ่แม่นติ
หายชมพู่
คนดูเยอะเลยนะ
ห้าหมื่นไม่ใช่
ได้ได้ได้
เขาบอกว่าอยากให้เข้ามาสัมภาษณ์อย่างนี้แหละ ในคอมเมนต์
สัมภาษณ์ได้เลยค่ะ
มาสัมภาษณ์เลย
ธรรมชาติ
ช่องเล็กๆน้อยๆเอาเอาลงได้แล้วช่องใหญ่เข้ามาแล้ว
เพิ่นย่านเฮาไงเห็นหนาเฮาแบบเป็นบ่รับแขกแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่หรอกเราไม่ได้นอนเราเออ
เราอยู่เต็มที่สุดอะ
มันมียางด้วยนะคะทุกคน
หน่อยลงแล้ว
มันมียางเราต้องเอายางมันออก
ยังไม่ต้องเอา
เนี่ย เด็ดตรงนี้ออก
เอาโลโก้ก็อยากลูกเลยแบบนี้
ถ่ายอยู่ให้ให้ทางนี้เขาเสร็จก่อนเดี๋ยวเพราะว่าเราจะสัมภาษณ์เป็นแบบแบบในกรณีอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวลองมันอร่อยจริงนะครับแก้วก็แซ่บโอ้โห
เนาะจิ้ม
ไม่รู้ลูกก็เลยเด็ดรับอานิสงส์โคตรเย็น
ก็เป็นจะซื้อไว้อยู่ด้วยกัน
เย็น
แม่อยู่ทุ่งนาอยู่เวลาไปไล่ควาย
เวลาเราไฟยังไม่มาเราก็จะได้ใช้แบบนี้แหละ
ใช่ มันอยู่ได้ทั้งวันเลยนะเนี่ย
คอยบอกแล้วว่าจะซื้อควายอ่ะซื้อมาแล้วลำบากกว่าแล้วกูนี้ก็แบบเบื่อมึงจมดูคนละ
แม่พี่ปัน
แทนที่จะเป็นแม่จมไปลูก
วางซ้ายนี้จากลูกเลย
ตูดตูดตูดไปเลยแม่
เป็นความสุขแม่คุณนะ
เอาไหวมากนะทุกคน
มันอร่อยมากครับ
เอ้าผมหมดมาเจ๊ยังไงดีครับ
นี่นะ ปั่นกับหมากเดือนะครับผม
กำลังเห็นเอ่อ
เออแล้วเลยอยากลองกินอันเนี้ยที่อยู่ภาคใต้ไหมแบบเนื้อสุกเนื้อใหญ่ๆซ้ำเดียวอันลูกใหญ่ๆที่เขาบอกว่ามันหวาน
อ๋อมันมีหลายพันเหรอ
มีหลายแบบ
ว่ามัน
ไปดูใน
จะเป็นแดงๆกินแล้วจะหวาน
แดงๆใหญ่ๆเขาจะลอกเขาปอกเปลือกปอกผ้าเครื่องกินไหม
เสียใจ
มะเขืออยู่ภาคใต้อะ
กรอบกรอบมากเลย
แต่ภาคอื่นไม่แน่ใจมีไหมแต่มันอร่อยมาก อันนี้จะเป็นพันธุ์
โลโก้ เธอรู้ไหมตั้งแต่วันนั้นน่ะ ฉันก็กลัวมันเลยนะ เราเราไปหยอกชมพูนะกูอยู่ข้างหลัง
หรอ
ผู้ใส่ชุดนักเรียน
อันนั้นน่ะเขาเพื่อนเป็นคนที่มาสร้าง เพื่อนมีชีวิตอยู่นะ เพื่อนเป็นไอ้นี่แหม่
อันผู้มีชีวิตอยู่แต่ว่าอันหุ่นในหุ่นนั่น
มีใน
จักผู้ใดเนี่ยจักจักจักจิตวิญญาณ
เพื่อนเป็นคนที่มาสร้างวัดเนี่ย
อ๋อ
คนนั้นน่ะรูปปั้นน่ะ มีชีวิตอยู่ เพื่อนเป็นเป็นเป็นเหมือนผู้ใหญ่บ้านอ่ะ
แม่นบ่สัว
จ้าพ่อ
หลวงปู่พูดให้ฟัง
ยืมคำบอกเดี๋ยวไทยไปทั้งบุญเดี๋ยวที่ถามสูเป็นพยานอยู่น้ำกันมาแต่เป็นสาว
ไม่ยัง
อันใดก็สู้
ซ้ำหน่อย ยืมคำบอกเอ็ดดี้คนว่าไม่เป็นไรกูมีเมียแล้วคนว่าเขาเรียกว่าเพิ่มใหม่นะ
บ่ได้ว่าไม่เป็นไรวางเลย
เนี่ยไม่เป็นไรมีเมียแล้ว
เอ็ดดี้วางเด็ก
บอกไอ้ดีว่าเสียใจที่มีเมียแล้ว
มีเมียแล้วเขาเรียกว่าเพิ่มให้
อ๋อ
ว่าหลายคนด้วย
อ๋อ
แต่ว่า
ก็เรียกว่าอันตรภัยสิเป็นหยังพอกูเผาแล้วฉันน่ะกูเผามึงแล้วแต่จริง
ย่างเขาป้ากับย่านไปเหยียบเลยเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวยัง
เหยียบลูกเหยียบเต้าเลยล่ะ
โอ้
อยู่ในป่า
เอาได้แบกหาเอาตัวมันหลายหดมันจังหมดนี่ล่ะ
โคตรพูดเราก็จังถ้าบอกแบบนาล่าล่า
ลูกเต่าจะได้สิไปอยู่ในป่า
เอามันหลายเนาะ
เอาไปเสี่ยงไว้ได้หมด
อืม
ในป่าใน
ที่ขอจากประเดี๋ยวกันเนี่ย
อืม
บอกว่าจะได้เผาแล้วแต่
กินไหมนะคะปลาหมู
โอ้หัว
ตั้งมดตะนอยไอ้เต้า
เออ
เห็ดทาน้ำแหนเต้ามดนะเดินมาข้างหลังเต้ามดเออนั่นล่ะเป็นทาเหมือนจำแปลว่าน่ารักบ้านเรา
ถ้าประจำผู้ใดก่อน
เอาไว้สวัสดีสักกันสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ
เต้ามดทาเจ้าไหม นะ
พี่หนูทำดิ
พี่ดูลองเรียกพี่
ตามมา
เต้ามดมือต้องงางให้เต็มตามือ เห็นไหมพี่สูเห็นไหม
ตามมา
เออ
ตามมา
ดูเลย เอาเลย
ตามมา
จะไม่พอกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ปลาหมดปลาเฮงจะเผ็ดอยู่เด้อ
ตามมาเป็นไงตามมาน้องหญิงน้องหญิงกำลังกินข้าวเนี่ยตามมา
ของสำหรับผู้มีพระคุณทุกๆท่าน
ตามบุญปาบุญปะทับปะโจ
เหมือนมาก เหมือนเหมือนมากที่สุด
อำนาจพระพุทธธรรมพระสงฆ์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อย่าไปทุกข์ขอให้ปล่อยบ้างนะสาธุกินไก่มือนี่กินไก่
ของน้ำของน้ำ
เส้นปากให้
พ่อพ่อดีค่ะ
เต่ามาน้ำ
มาค่ะพ่อกินข้าวจ้ะ
สวัสดีค่ะกินข้าวจ้า
สิไปห้องน้ำกันบัด
เหงื่อเต็มอยู่
อันนี้ค่ะ บรรยากาศนะคะ การกินข้าวกับ
รู้สึกเผ็ดเลย
พี่ๆนางเอกนะคะ
กินกินแบบพริกอันนี้
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
ทุกคนรู้ไหมเคล็ดลับความสวยนี่คือ
ครบแล้วเหรอ
นี่คือกัน